Welcome to MadamLinlifestyle มาดามหลินนะคะ นี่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  Lay. Hello my friend. This is a crispy potato. Brand name is Lay. Uh, the taste they call is a hot chili squiddy นะคะ เป็นแผ่นหยักนะคะ เป็นแผ่นหยักรสหมึกย่าง hot chili นะคะ มันฝรั่งกรอบยี่ห้อเลนะคะ วันนี้มาดามหลินมาที่โคกหนองนามาดามหลินก็จะมารีวิวนะคะ รสชาติตัวนี้นะคะ มันฝรั่งยี่ห้อเลนะคะ ผลิตนะคะโรงงานเนาะ Pepsi Cola Manufacturer name is Pepsi Cola Thai Trading จำกัดนะคะ Thai Trading Company Limited Uh, location located in Chiang Mai Super Highway Super Highway Chiang Mai Lampang Road เอ่อหมู่ eleven ตำบลอุโมงค์เมือง District เชียงใหม่เออเมือง District ลำพูน sorry นะคะ ก็เป็นมันฝรั่งแผ่นหยักนะคะ รสชาติปลาหมึกนะคะ รสหมึกย่าง hot chili นะคะ ก็เผ็ดใช่ไหมคะ เผ็ด เผ็ดจริงหรือเปล่า เดี๋ยวมากินให้ดูนะ มาดามหลินก็ฉีกซองรอเลยนะคะ โอ้โห นี่ ปองปองมา นี่พอฉีกปุ๊บแฟบเลยนะคะ ข้างในนะ นี่ ข้างในดูซิมีเท่าไหร่ เว้ย เว้ยเว้ย วันนี้ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะคะ นี่พี่น้องดูสิ นี่ ครึ่งถุงเองนะคะ มันน้อยนิด อันเนี้ยซองนี้นะคะ น้ำหนัก ห้าสิบ กรัมนะคะ uh, the weight of the product net weight is fifty gram. Ah, so this is a big packaging, but inside they have remain only half of them. The quantity is very very small. We gonna taste for you. เป็นแผ่นหยัก The squiddy spicy uh, grill squiddy taste รสหมึกย่างนะคะ อืม อืม กลิ่นปลาหมึกย่าง แปลกๆ <laughs> คนต้องมีประสบการณ์เคยกินปลาหมึกย่างถึงจะเข้าใจ มันเป็นลอนหยักนะ แล้วก็กรอบมาก เดี๋ยวจะกินให้ดูนะคะ กรอบกรอบ อืมอืม กรอบมาก อืมอืม ข้างหลังนี้คือสระน้ำอันแห้งแล้งแล้วนะคะ มานั่งรีวิว เลรสหมึกย่าง Hot Chilli เขามีคำเตือนคุณค่าทางโภชนาการนะคะถุงนี้นะคะให้แบ่งกินสองครั้งแต่มาดามหลินคงคงไม่แบ่งอะค่ะเพราะว่ามันน้อย ให้บริโภคแต่น้อยนะคะแล้วก็ควรออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนะคะเพราะว่ามันฝรั่งทอดเนี่ยเป็นตัวเพิ่มนะคะเพิ่มความอ้วนเลยนะคะ แล้วบอกจะลดน้ำหนัก <laughs> น้ำหนักชั่งล่าสุดหกสิบกิโลกับอีกสามนะ หกสิบจุดสาม กิโล มาที่นาวันนี้มาดามก็ มาทำ ภาระหน้าที่ ขนใบไม้แห้งนะคะ เอาไปถมที่นา เกษตรกรมือใหม่ค่ะ วิธีการคิดก็พิสดารไม่เหมือนชาวบ้านนะคะ ทำงานแบบไม่มีเงินไง เราก็ต้องใช้แรง แล้วก็หาวัตถุดิบรอบๆตัวนะคะ เลนะคะก็เป็นของว่างที่ทานเล่นได้ในยามที่เราพักเหนื่อย ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ แนะนำเลยนะคะ มันฝรั่งกรอบเล ยี่ห้อ เลของเรานะคะ ร็อกแผ่นหยักรสหมึกย่างฮอตชิลลี่นะคะ confirm ว่าอร่อย อร่อยมากค่ะพี่น้อง อย่าลืมไปหาซื้อกันนะ เอามาไว้ทานเล่นนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย See you again.